ค่ะสำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะไพ่ยิปซีถ้าเปิดต่อหน้าใครมักจะเป็นจริงนะคะใครเข้ามาดูคลิปนี้นี่จะเป็นพลังงานของคุณสำหรับใครไม่ชอบคลิปนี้สามารถปัดผ่านได้เลยนะคะก่อนอื่นวันนี้พี่หมอน้ำหวานจะมาดูดวงสิ่งที่จะเกิดขึ้นแบบกะทันหันในวันนี้ของคุณคือเรื่องอะไรนะคะตั้งจิตอธิษฐาน และดูคลิปนี้ให้จบ และตั้งใจดูนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์ก่อนว่าให้พี่หมอน้ำหวาน เปิดดวงผ่านไพ่ยิปซีให้คุณ สำหรับคนที่มาดูคลิปนี้นะแต่ก่อนอื่นพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันก่อนนะโอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะพี่หมอจะเปิดไพ่ให้ทั้งหมด3ใบมาดูกันว่าพลังงานของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะ เปิดกันเห็นๆเลยนะไพ่ใบแรกนะคะว้าว10ถ้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณจะมีข่าวดีเข้ามาแบบกระทันหันคือข่าวดีเรื่องการงาน ข่าวดีเรื่องความรัก คนไหนทะเลาะกับแฟนวันนี้แฟนจะง้อแบบปุ๊บปั๊บ ใครรอคอยงานข่าวดีเรื่องงานจะมีข่าวดีเข้ามาแบบปุ๊บปั๊บเหมือนกันบางทีวันนี้อาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปุ๊บปั๊บมีการเปลี่ยนแปลงแบบปุ๊บปั๊บนะคะที่คุณเป็นสิ่งที่คุณรอคอยด้วยนะ ใบที่2คือว้าวได้เงินนะปุ๊บปั๊บความโชคดีของคุณในวันนี้คือมีเงินได้เงินหยิบจับเงินราชาเหรียญนะคะหรือบางคนรอคอยเงินจากคนรักทางไกลวันนี้จะโอนเงินเข้าบัญชีคุณปุ๊บวันนี้คุณจะได้เงินอย่างแน่นอนค่ะเป็นพลังงานที่ดีมากๆตอนนี้มาดูใบที่3กันค่ะว้าวราชินีเหรียญค่ะวันนี้ได้เงินอยู่แล้วได้ double เงินอีกแปลว่าเงินที่จะได้วันนี้ต้องเป็นเงินที่ค่อนข้างเยอะทำให้คุณยิ้มได้ทำให้คุณดีใจเลยทีเดียวนะคะพลังงานของไพ่บอกว่าวันนี้จะมีเรื่องดีๆเข้ามาแบบมากมายโดยเฉพาะเรื่องการเงินความรักนี่ดีมากๆและสำหรับใครในวันนี้โสดก็อาจจะได้เจอคนที่ชอบพอถูกคอถูกใจในวันนี้หรือคุยกันเห็นชอบกันเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะสำหรับใครคบกันมาสักพักวันนี้อาจจะได้เปิดอกเปิดใจมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มันดีต่อใจมากๆว้าวไพ่ทั้ง3ใบดีมากสำหรับใครผ่านมาเห็นคลิปนี้ และนี่เป็นดวงของคุณแบบ กะทันหันเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นนะคะพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้นะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีวันนี้พี่หมอน้ำหวานยินดีมากที่ได้พบทุกคนในคลิปนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนค่ะบ๊ายบาย